สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้า วันนี้นะบ่าววันแต่พลังกะมาฮอดเด้อเจ้าโคตรพี่น้องจ้าเจ้าโคตรลุงตาได้นี่ <laughs> เจ้าโคตรลุงตาอ้น มาฮอดเรียบร้อยแล้ว กินข้าววันนี้ตอนหับก็มีแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นสีมืออ้นน้อย แม่นบ่ อ้นน้อยบ่แกง อ้นน้อยแกงเด้อจ้า
คนสาวอ้นน้อย
คนอาบน้ำ
เอา
สบายดีพี่น้อง มานั่งใกล้ลุงแหละ
ส่วนน้าสาวจีดกับน้าบ่าวทางมหาไซเพิ่นกำลังเดินทางกำลังมาคือกันทางนั้นก็ได้ ลงคารถให้มาเรียบร้อย ผูกเนคไทมาข้างใน
คือจักมา
คือจักบอก โอ้ คือขี่โดยสารมา เนาะ
จักเลย รถจักรมา
เอาเยี่ยม เจ้าคือบ้านเราจักไป
น้าสาวคือบ่มานำเลย
บ่ได้กินเดียวเขาบ่มี มีคนดำนา
พอสิเอาเรามานำแหน่
มีคนดำนา
ปีดได้ซะ
ปีมันลูกมันแน่น้อยๆฮะ ลงตึกยากกับลูกของแพง
โอ้ยเด้
โอ้ยผู้เดียวมันก็เงอบ่จักจะเฮ็ดหยัง ไถคาดแม่งเขาบักไถบักใหญ่ 6 มื้อ 7 มื้อนี่ยังบ่แล้วนี่ครับ สามคนเขาดำ
ดำบ่
มันมาแซง
เขาในจะเขาอันถืกน้ำได้เบิดเลย
ก็ยังนะ
ยัง
ยัง ขายบ่มีซื้อ
เฮาน่ะเอาเมื่ออันให้อัน เอาให้สาวจีดเมื่อกินเบิด
เออ เห็นแล้ว เบิ่งอยู่ในคลิปเห็น
เพราะว่าเฮานี่นะ เฮาก็ยังบ่ได้เบิดอยู่ คันอันนี้เฮาซื้อข้าวใหม่ซั่นตกหมู่เบิดคันนี่นะ ยังบ่ได้ซีอยู่นะ ก็ของเบากุ้งเอาให้
ขายก็ยังบ่มีเงินซื้อ เขาอะฮะ อดกินอยู่นี่ครับ
กินหาแล้วเด้อ คือสิแซ่บเนาะ กินป่นเขียดไปก่อนแล้วกิน
แซ่บนะ
แซ่บเลยเด้อ หน่อไม้ใหม่พี่น้อง แหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ไร่
สดร้อนๆ แล้วแกงใหม่ๆ พี่น้อง
มาเลย
มาเลยจ้า
มีแต่งานเฮือนหลังนี้วะ จะหน่อยจัดงานบุญอีก ขึ้นเฮือน ไปยังเกาะงานอีหยังอัน สิเว้าจั่งใด
บุญหยังอีก
เว้าก็บ่เป็น
บุญหยังอีกอะ บุญอะไร
บุญ
บุญหยัง
บุญเฮือนบ่บุญหยัง
บุญเฮือน คือบุญเฮือน
เฮ็ดบุญเฮือน เฮาขึ้นเฮือนเราต้องเฮ็ดบุญ
แม่นล่ะ ว่าสิได้ขึ้นเฮือน
นี่แหละเนาะ
เดี๋ยวมาอีกแล้วสวัสดีเฮา มาฝากท้องทางพี่ละพี่น้อง
แต่ว่า 3 ปีแล้ว เฮ็ดต่อเนื่อง 3 ปีแล้ว คันได้เฮ็ดนะ
ปีละครั้ง
เออ 3 ปีแล้ว คันใดบ่เฮ็ดก็แล้ว จบ แล้วให้มันครบ3 ปี
3 ปีเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
บ่ เฮ็ดเรียนนะทุกปี
ก็นั่นแหละว่าปีละเทื่อแล้ว
ปีละเทื่อ
เลี้ยง
เขาเฮ็ดฮอด3 ปี
เลี้ยง
บ่เลยเลย
เลี้ยงกูเลี้ยงคนแล้วเจ้า
แล้วบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังบัดนี้
อืม
ถ้าเฮามีชอบมาหาได้เฮ็ดก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่เฮ็ดแล้วต้องเฮ็ดต่อเนื่องอีกเด้
คัน บ่คันเฮาบ่เฮ็ดแล้วก็แล้วไปบ่
แล้วไป
แล้วไป
อืม
ถ้าเจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าต้องเฮ็ด3 ปีซ้อนนะ
บ่แต่คือเฮือนใหม่มันต้องได้เฮ็ดเนาะ
คันบ่เฮ็ดก็ได้
เฮ็ดก็ได้บ่
คันเฮาบ่เฮ็ดก็ได้เฮาขึ้นเรียบร้อยแล้วบ่เฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยัง
เออ
อ๋อ
แม่นแหละคือความจะเว่าเลยในตาม
คันเจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าต้องเฮ็ดต่อเนื่อง
ซ้อนนะ
ให้ครบ3 ปี
แบบว่า ห้องคนมากินนะ
แต่ว่าปีละเทื่อ
พี่น้องห้องมากินไปเลยแบบ เลี้ยงเขาไง
แซ่บขนาด
บ้านเราก็มีแบบ
แบบเดียวเฮาเฮ็ดบุญบั้งไฟน่ะบุญบั้งไฟกันในวัดนั่นเจ้าเฮ็ดบุญบั้งไฟเจ้าต้องเฮ็ดครบ3 ปี
3 ปีให้วัดอื่นง่ายวัดอื่นเลย
แม่ก็บ่ยังบ่เฮ็ดง่ายดอกก็ แล้ว
ถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง
แซ่บสวยปะ
บ่มีหยังดอก บ่ผิดหยัง
เขาบ่เฮ็ดก็บ่แล้วนะ
แล้ว อันนั้นเจ้าอยากเฮ็ดเองเจ้าดอกเจ้าคิดว่าเจ้ามี แต่เจ้าอยากเฮ็ด
เลยเฮ็ดเนาะ
อยากเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญเรือน
อืม
คันบ่อยากนั่นแหละเฮาแบบว่าเฮาไปทำบุญธรรมะธรรมะหั่นดีกว่า
อืม
แบบนั้นคันเฮาอยากเฮ็ดทำบุญน่ะนะ มันจังสิบ่ยากอันนั้นยากอันนี้
บ้าน คือบ้านเรา
เฮาเฮ็ดกองเฮ็ดบุญนี่ คนบ่จักสิคนกองบุญมาเฮือนนี่บ่จักหยังเฮ็ดหลายแนวบ่จักหยังหลาย หนักคือกันนะ เฮ็ดบุญเฮือนน่ะบ่แม่นเบาปานใดเด้
เอาเข้ากันแซ่บครับ
หนักเด้ กลัวอีล่ะเจ้าขึ้นเฮือนน่ะ กลัวอีเฮ็ดดองหั่น
บ้าเฮาก็ว่านักอยู่แล้วดอกนี่ เนาะ จะไปล้าน
บอกแล้วเอิ้นคนมากินเฮาเนาะ
น่ะ
ก็เปลืองให้
เจ้า บ่พร้อมเพรียงอหลีหลอนี่บ่ได้เฮ็ดบุญน่ะ
เออเพลงอะไรไอ้
ต้องพร้อมเพรียงอหลีเด้
ไปว่าจ้างหมอลำมาอย่างมาเอาแล้วว่าอะไร บ้านเราได้เขาเฮ็ดได้ คือทำไมยังผู้สี่ จ้างหมอลำมาแบบมาลำเขาเบิ่งเลย ของอยู่ของกินเลี้ยงเขา
แทบอ้นน้อยเอ้ย แกงหน่อไม้ ยืนลี่อยู่แต่ทางบ่
ไปพักกันเนี่ยคักเนาะ
ลงเลย
อย่าพาโผล่มาได้โผล่มาเห็นได้
ปิดกล่อง ปิดกล่อง
อ้นน้อยอาบน้ำพี่น้องเป็นใส่สีหัดเอิก
ปิดกล้องมาแล้วคือมืดตึบเลยเนาะ บอ ปิดกล่องมา
มาว่าสาวน้อยเนาะแกงหน่อไม้ฮ้อน
ยัง
เลือกบ่ได้เนาะ เพิ่นไปเลือกอัน
สาวมวยไปเด้สาวนอกพาแซ่บ คนไปสามคนเนี่ย
เมียนหน้าบ้านเลย
เอาเบิ่งคลิป
เล็กเฮาบ่เอา
อันมื้อใดอันเห็นสนอมกวดอันนี้อยู่
มื้อเช้านี้
มื้อเช้านี้มื้อละ
ยัง
ยัง
ไปใช้เดี๋ยวนี้
ไปเลือกสูทเสื้อผ้า
เลือกมือโอแขน
เออ
โอเค อันนี้เดี๋ยวคนเขาในแล้วเขาจะมากางสากอัน นั้นสาก
ผล
มาแคน
เรื่องคน
เพื่อ
เมื่อว่าเขาเนี่ย
มาแรกจะไปนอนพุ่น ข้าวเจ้าฮะมันละแบง
อืมบ่ได้ผ่าน
มีแต่ข้าวเหนียวหมดแล้ว
เอาน้ำเฮา
เอามา
อืม
มันบ่กิน เบิ่งทำไมไปตักอีกก่อน
อืม
ตักคนเดียว
อืม
มัน เต็มแล้ว
แม่เอาไปแล้ว
ของค่อยเลย เรื่องของค่อย
อืม
มันรถเต็มแล้วแต่มันรอเลย
อืม ของเจ้าฮะไปเบิ่งว่า
มันอันนั้นกดก็บ่ได้
อืม ยันแม่
นับขึ้นตลอดเลยนี่นะ
ขึ้นนั่นแหละ แม่นบ่ฮะ
แซ่บแฮง
แซ่บบ่
โอ้ยสุดยอด
อ้าวแซ่บ
มาอีกถ้วยหนึ่ง
สองถ้วยซ้อนพี่น้องแซ่บแห้งแกงหน่อไม้อันชาวน้อยแกง แต่คลิปเห็ดมันสองสามนุกแต่คนแกงมันชาวอ้นน้อย
เดี๋ยว
เบิ่ง
มันบูดได้บ่ได้ให้มันมาเนาะ
อืม
มันมาโทรหามัน
เดี๋ยวโทรหามัน
วันอาทิตย์คือสิมันผักอยู่ตัว
วันอาทิตย์พักแล้ว
พักแล้วอาทิตย์
วันอาทิตย์
มันมา
มีบ่ เฮ็ดมา มันตกมีบ่
แต่เก่ามีอยู่นะหน่วยเก่า
อ๋อมันคือเปลี่ยนเพจนะเพจเก่าคือบ่ออนจากเถื่อซะดอก
เปลี่ยนเฟซ แต่เครื่องเก่ามันสิมีอยู่ดอกเฟซเพิ่นใช้อยู่หักจักแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
แต่เก่าว่าแซ่บลิ้นนำกันอยู่
อยากให้มาแหละ มามัดแขนเอื้อยได้เล็กๆน้อยๆ เห็นหน้าก็เอานะ เห็นหน้าก็ดีใจเลยอีปีก็บ่ได้มา
คือแค่นั้นอ๋อนะ มานะ
อืม
ที่โทรหามันเบิ่ง
เอาให้มาได้เฮาเลยนะเห็นหน้าน้องก็ดีใจ
แม่บ่มากับลูกจ้างกับใครแน่เนาะ
โอ้หอดเจ้าโคตรก็มา
คันบ่ คันบ่ค่าดำหน้าน่ะ เขามาให้เวียกให้งาน
เฮาจ้างเอาได้ เฮ็ดของกินนะ
จ้างคนบ่
เขาจ้างเบิด
มีแต่ฮับแขก
แม่นละ
บ่หลายบ่ใส่คนหลายก็บ่จ้าง
เขาจ้างเบิด
มีแต่ฮับแขกนั่นแหละเฮ็ดเวียก
แค่
ตั้งโต๊ะตั้งตัง ฮับแขก
เอาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดของอยู่ของกินสู้กันกินน้ำเฮือน้ำซ่านนั่นแหละเนาะ เล็กๆน้อยๆ
เฮ็ดอันหมวดอาหารขึ้นโต๊ะนะเขาจ้างเบิดแล้ว
จ้างหมดล่ะ นี่นั่งเส้นเลนที่สันเนาะน่ะ
เสิร์ฟไปแล้ว
เสิร์ฟ
เสิร์ฟ มีแต่เขาเจ้ายกมามีแต่เฮาตักเขาแพ็คอะนะ เขาเจ้ายกมามีแต่เฮาแพ็คมันนะแพ็คขึ้นโต๊ะนั่งแพ็คขึ้นโต๊ะเลยเพราะว่าเขาเป็นคนเฮ็ดมาแล้วเขาก็ส่งมาส่งเฮาเลยเด้
นั่งแพ็คได้เลยนั่งแพ็ค
มันง่ายแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด
บ่เขามาเฮ็ดอยู่นี่
อืม
เฮ็ดอยู่นี่
มีแต่เฮาแพ็คให้นี่ซอยเพิ่นนี่เนาะ ซอยตีนซอยมือเพิ่น
หลายได้จ้าง
ล้านหนึ่ง
ของกินล้านหนึ่ง
ค่าเฮ็ดซื่อๆ
ผ่ามือ
ของกินเราซื้อมาบ่จ้ะ
เอาเฮา
ซื้อตัวงัวตัวนั้นมาซีงัว
เอาซื้อให้เขาเฮ็ด
ต่างหาก
ซื้อมาให้เขาเฮ็ดบ่
เฮาซื้อมาเขาเฮ็ดค่าเฮ็ดนะล้านหนึ่ง
เออ อืม
เอาซื้อแต่เขาเฮ็ด
ค่าแม่ครัว
ว่าง่ายๆจ้างแม่ครัวมาเฮ็ดว่าซั่นซะ
อืม
อีหยังเราขึ้นนำเฮาเบิด
อืม มีแรงงานเขาเลยล่ะ
ให้แรงงาน
เออ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชม ทางช่องลุงนาพาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนที่คอย ซอยเหลือ อุดหนุนมาตลอดพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย
ฝากช่องให้ด้วยพี่น้องบ่แพนพาเพลินนะครับบ่แพนสาวนึงบ๊ายบายจ้า
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย